ไปเน้นตัวเลขมากพอบอก หนึ่งจุดห้า แล้วก็วัดจนแบบ อู้ย หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ไม่ได้นะ เล็งโดยประมาณ ทีนี้ตรงนี้เห็นตรงนี้ไหมคะที่มันชี้ออกเราก็เก็บเข้าเนาะ มันจะอยู่ตรงร่องแขนเวลา อันเนี้ย มันจะอยู่ตรงร่องเนี้ยพอดีเนี่ยของเขามันดูกว้างไปเราเก็บเข้ามาอีกหน่อย เนี่ยอันเนี้ยมันจะใส่รำคาญแต่ว่าเชื่อว่ามันมันน่าจะเกือบหลุดแหละแต่เขาคงจะกัดไว้อะ อันนี้เขาใส่ยางเล็กๆเข้าไปจะได้กระชับเดี๋ยวเราเก็บเข้ามาหน่อยหนึ่งอย่าให้มันพ้นออกมาตรงนี้มากมันไม่โอเคเนาะ มา เราก็เก็บมันเข้าไป หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสองห้าถึงหนึ่งจุดห้าโดยประมาณเนาะเล็ง เล็งว่าสวย อ่าอย่าไปเน้นตัวเลขมากพอบอก หนึ่งจุดห้า แล้วก็วัดจนแบบ อู้ย หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ไม่ได้นะ เล็งโดยประมาณ มันจะยังอ้าอยู่นะเราต้องเก็บเพิ่มอีกหน่อยนึง เดี๋ยวเก็บตรงนี้ เพิ่มนิดหน่อย เก็บ เก็บไป ไม่ต้องให้ถึงหัวนมดีเดี๋ยวหัวนมมันแหลม อืม เก็บไปหนึ่งเซน แล้วก็ ตรงนี้ด้วย ตรงหัวนมเนี่ย ตรงหัวนมเนี่ย เก็บไปหนึ่งเซนเหมือนกัน หนึ่งเซนล้นๆไปเลย แล้วเราก็ปิดเสีย ในในแบบของเขาว่าเขาเย็บนะเขาไม่ได้ปิด เราจะจะเย็บก็ได้ มันจะกระชับตัวกว่าแต่อันนี้แม่หม่องจะ ให้เขาทำปกติเดี๋ยวให้เขา อ่าแล้วแต่เขาเขาอยากจะ ต่อร่องอกก็แล้วแต่เขาทีนี้พอเราปิดอันนี้เราก็ตีอันนี้ให้มันเป็นเส้นขนานเข้าไปแบบนี้เลยนะ มันก็จะเก็บส่วนนี้ไปโดยอัตโนมัตินะจ๊ะ พอแล้ว ส่วนนี้ก็ไม่ต้องเก็บแล้วนะเดี๋ยวไปขึ้นหุ่นดูอีกทีนึงแล้วกันไม่แน่ใจ เนาะถ้าเกิดมันยังดูอ้าๆอยู่เราก็สามารถเก็บได้อีกนะเก็บเก็บแถวเนี้ยเก็บได้อีกเนี่ย เก็บเข้าไปอีก เก็บเข้าไปอีกเนี่ยมันก็จะตรงเนี้ยนมมันก็จะพุ่งเนาะ เดี๋ยวแม่หม่องเสร็จแล้วแม่หม่อง แม่หม่อง ขึ้นรูปดูก่อน เนาะ ขึ้นรูปดู เก็บได้อีกนะเก็บได้อีก เวลาเราเย็บแบบมันจะยืดตามมือเราด้วยนะของพวกเนี้ย
เดี๋ยวพาทำชุดนี้เลยจ้ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้ะ
อืม
กดกระดิ่งด้วยนะ